สวัสดีครับผม เช้านี้นะครับที่ สนามสุรคุณภูเก็ตนะครับผมก็ สนามออกกำลังกายนะครับก็ทุกท่านนะครับสามารถมาออกกำลังกายได้นะครับ อากาศดีนะครับตอนนี้นะครับยังเย็นอยู่นะครับหนาวอยู่นะครับ ก็ เป็นสนามวิ่งนะครับรอบละสี่ร้อยเมตรนะครับผมก็ท่านไหนที่อยากจะมาวิ่งแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์นะครับก็ลอง ลองวิ่งดูนะครับประมาณสองรอบครึ่งนะครับไม่ใช่สองสองไม่ใช่ประมาณนะครับคือสองรอบครึ่งนะครับ จะจบที่ หนึ่งพัน เมตรนะครับหรือว่าหนึ่ง หนึ่งกิโลนะครับผมก็ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วผมไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ ช่วยคอมเมนต์นะครับหรือไม่ก็กดกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ บรรยากาศนะครับเช้าๆนะครับที่ สนามนะครับ นะครับ เห็นหรือเปล่าครับผม ดวงอาทิตย์นะครับ รอบๆสนามนะครับ มีนักวิ่งด้วยนะครับนักวิ่งก็ซ้อมกันอยู่นะครับ ที่นี่นะครับก็ ไฟจะเปิดตอนตีห้านะครับ ก็วิ่งกันได้นะครับผมก่อนไฟทำงานนะครับ ผมเองก็เดี๋ยวสักพักก็ต้องไปทำงานแล้วครับก็เลยมาสนามมาไลฟ์ให้กับเพื่อนๆในแฟนเพจนะครับ ทำอะไรก็ทักทายได้นะครับผม <coughs> เริ่มจะไม่สบายนะครับคอเจ็บสิบเอ็ดตันนะครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผม นะครับ นี่ผมถ่ายตัวเองนะครับ นะครับ ยืดเหยียดนะครับ ใช้ข้าว สวัสดีครับผม สอบถามได้นะครับ หรือคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากกล้องโทรศัพท์นะครับ สวัสดีครับ ใครเอ่ย นายหัว สวัสดีครับ ตื่นเช้า ตื่น เช้า นิดนึงครับผม นี่มาสนามนะครับ ปกติเช้าเช้าไม่ก็ได้เข้ามานะครับ มีเวลาสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวผม สอนต้าดิวนะครับ ก็คือ ซอยเท้ายกแข้งยกขานะครับ เข่าสูงเข่าต่ำเข่าเตี้ยนะครับผมหรือว่าเตะหลังนะครับ ก็ฝึกได้นะครับท่าง่ายๆเดิมๆทุกๆวันนะครับ แต่ว่าก็พยายามดูและก็พยายามทำด้วยนะครับ ลองฝึกดูนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยปรับท่าวิ่งให้ของท่านได้นะครับ เพราะว่า ส่วนมากแล้วจะวิ่งแค่เหยาะๆคำว่าเหยาะๆเข้าไปแบบนี้ครับเหยาะๆนะครับ เราต้องต้องแยกตัวเองกันได้นะครับ ระหว่างเหยาะๆช้าหรือว่าสปีดเร็วต้องแบ่งให้ได้สามระยะนะครับ คือช้าก็ช้าสุดไปเลย แล้วก็กลางๆนะครับ ที่เราแบ่งแรงมาแล้วก็วิ่งแบบสปีดนะครับ ถ้าคุณทำสามอย่างนี้นะครับ จะทำให้คุณวิ่งได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณวิ่งแล้วเอาแก้ความทนทานนะครับ ใครๆก็วิ่งได้ แต่บางคนก็วิ่งไม่ได้ แต่ถ้าคุณวิ่งแบบเร็วบ้างนะครับ ให้หัวใจมันทำงานให้มันสูบฉีดนะครับ รองรับ อ่ารองรับความเหนื่อยในนาทีนั้นๆ หรือว่าห้านาทีนั้นๆ หรือว่าสิบนาทีนั้นๆ ก็คือเราทนทานได้แล้วสิบนาทีเราวิ่งถึงสิบนาที แต่เราต้องวิ่งให้เร็วบ้างสักห้านาทีอะไรแบบนี้ครับ มันจะทำช่วยทำให้คุณพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับผม เพราะว่าวิ่งคุณก็ไปแบบนี้ครับ มันไม่ได้เหนื่อยอะไรนะครับ แค่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณวิ่ง วิ่งกระชาก หยุดกระชากหยุดแบบนี้ มันจะทำให้หัวใจคุณแบบ แบบสูบฉีดนะเหมือนรถที่มันมีเกียร์ครับผม สามารถเร่งกันเร่งได้ครับผมนะครับ แล้วก็ อ่าตัวนะครับคือสามารถกระชากแล้วก็วิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม จะมีลูกเล่นมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวดิวดิวท่านะครับ ก็จะเป็นเข่านะครับ คือผมค่อนข้างจะซีเรียสนะครับ สมมติว่าคนท่านไหนที่แบบวิ่งไม่เป็นเลยนะครับ ที่คิดว่าท่าไม่สวย ผมอยากจะแนะนำนะครับนั่นคือ ทุกอย่างไม่มีตายตัวนะครับ แล้วแต่ว่าโค้ชคนไหนที่เขาสอนมานะครับ ก็ ที่ผมพูดทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ผมเป็นมาตลอดตลอดชีวิตนะครับ ว่าผมวิ่งมาตลอดนะครับ ก็อาจจะผิดที่มีผิดถูกบ้างก็อย่าถือสานะครับ ก็สอนสอนแนะนำได้เท่าที่แนะนำได้ แต่ก็มั่นใจนะครับ ว่าอย่างน้อยๆคือคุณวิ่งดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ผมพี่ฉลาดฟิล์มสวัสดีครับ ไปทำงานทันหรือหรือโค้ชอ่าทันครับผมเข้างานแปดครึ่งครับผมทันครับอาบน้ำสักสองนาทีก็พอนะครับผม ไม่ทันก็ต้องมาครับว่าแฟนในเพจรออยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เช้าๆนะครับผมมาเช้าค่ำถ้าเป็นพยายามได้ประมาณเช้าแล้วแต่ตอนค่ำนะครับผมนะครับเดี๋ยวนะครับก็ฝึกท่านี้ก่อนก็ได้ครับฝึกยกยกขึ้นมาตั้งแต่คุณวิ่งมาเนี่ยคุณเริ่มวิ่งนะครับผมถามสักคำคุณเคยยกแบบนี้บ้างไหมครับ ถ้ายังไม่เคยครับลองทำดูยกขึ้นมาเปิดสะโพกขึ้นมา ยกขึ้นมาให้สูงยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาครับยกเนี่ยเนี่ยพอคุณยกเนี่ยมันจะเปิดหมุนตรงนี้ได้ครับทีนี้ขาคุณก็กรอเป็นรอบ รอบนะครับขอบคุณนะครับหัวใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ ผมก็มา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 ไลฟ์ให้กับ พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังนะครับในแฟนเพจอันเป็นที่รักนะครับและอีกช่องทางหนึ่งติดตามผมได้ใน YouTube นะครับฝากกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ครับ เปิดนะครับเปิดขาขึ้นมายกนะครับทุกอย่าง basic เวลาสอนผมก็จะเป็นลักษณะการแนะนำแบบนี้นะครับแต่ละลึกๆเนี่ยจะเป็นขายคอร์สเกี่ยวกับตารางแบบให้คำปรึกษาแนะนำนะครับช่วยวางแผนให้ท่านไปถึงเป้าหมายนะครับจะเป็นสี่สองโลร้อยโลห้าโลสิบโลนะครับไม่ว่าจะวิ่งจะเดินเป้าหมายยังไงคือผม สอนให้ได้นะครับแต่วันนี้นะครับลองดูนะครับ ยกอันนี้ครับยก ขาเนี่ย ให้หมุนไว้เนี่ยครับให้ดู ลองทำดูครับ เราต้องฝึกเปิดสะโพกนะฝึกยกนะครับถ้าคุณไม่ยกมันก็จะไม่ขึ้นนะครับผม ยกนี้ครับ ยกนี้ครับ แบบนี้ครับ หน้าท้องครับ เนี่ยครับ ยกนะครับ เวียงฝึกเวียงฝึกขาแบบนี้ครับฝึกบ้างฝึกฝึกบ้างก็ได้ครับฝึกกระโดดฝึกกระโดดครับฝึกกระโดดฝึก ฝึกนะครับ นะครับโอเคเดี๋ยวเขาทำนะครับซอยขานะครับฝึก ฝึก คือแขนเดี๋ยวนะครับโอเคขอผมขอแนะนำเรื่องแขนก่อนนะครับ เอ่อผมคิดว่าเรื่องแขนนะครับสามารถปรับได้นะครับเพราะว่า ยกอยู่แบบนี้ครับผมไม่รู้ว่าท่านวิ่งอยู่แบบไหนแต่ผมคิดว่าถ้าสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำได้ก็ ยกขึ้นมานะครับขนาดลำตัวแบบนี้นะครับ มาโพ่งอันนี้ครับ แล้วแต่นะครับมึงก็อยู่ข้างนึงก็มันผมรู้สึกว่ามันมันจะดูไม่สวยงามนะครับแต่ว่าเราก็ก็ปรับนะครับไม่ใช่ว่าจะทำได้ในวันเดียวนะครับร่างกายมันต้องฝึกฝนนะครับต้องต้องสร้างความจำให้มันนะครับฝึกแบบไหนก็ได้แบบนั้นนะครับผม เนี่ยยกแบบนี้นะครับ แขน อยู่แบบนี้นะครับอยู่แบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราอยากให้แขนมีพละกำลังอ่ะเราก็ต้องสับนะครับสับช้าสลับเร็วก็เหมือนกับ drill แขนหรือว่า interval แขนก็ได้นะครับผมเพราะหลายคนไม่เคยพูดนะครับพูดแต่ว่าเออ interval แล้ววิ่ง speed อย่างนู้นนี่คือความคิดที่ผมถ่ายทอดมาจากความรู้สึกนะครับผมเองก็ไม่ได้รู้เรื่อง interval อะไรมากหรอกครับแต่เพียงแค่ว่าเนี่ยครับฝึก speed นะครับ speed เร็วนี่ คุณต้องฝึกดึงเร็วๆแล้วก็ดึงช้าๆนะครับสมมติว่าคุณวิ่งคุณวิ่งเร็วอ่ะคุณวิ่งเร็วคุณต้องดึงแขนเร็วดึงขาเร็วนะครับมันก็จะเกิดความเร็วแต่ถ้าเกิดคุณคุณขาเร็วแต่คุณดึงแขนช้าๆเนี่ยมันผิดธรรมชาตินะครับผมว่ามันมันมันไม่สามารถที่จะส่งต่อเนื่องเราได้นะครับผม อ่าอ้วกนิดหน่อยครับครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวกลับไปอ่านไลน์นะครับเพราะว่า ได้เท้าเนี้ยทักหาลูกศิษย์ทุกคนเลยนะครับผมก็ ก็ขอบคุณมากๆนะครับแขนนะครับแขนนะครับอยู่เนี้ยครับตีอยู่นิ่งๆครับผมหายใจเข้าหายใจเข้ามั่นใจครับมั่นใจดึงนะครับดึงช้าๆก่อนนะครับช้าๆจัด ดูก่อนนะครับแบบนี้สวยไหมครับ สวยหรือเปล่าครับถ้าไม่สวยก็แบบนี้ครับ แบบนี้สวยไหมใครวิ่งแบบนี้บ้างครับ แบบนี้บ้างครับ บางคนวิ่งแบบนี้นะครับต้นแขนไปนี้ครับไปแบบนี้ครับสายตัวสายเนี้ย อย่างนี้ครับไม่ต้องนะครับผมขอแค่ล็อกไว้ข้างบนก็พอแล้วก็ดึงดึงกลับมาแบบนี้ครับดึง ตีกลองนะครับตีกลองไม้สองอันสองข้างตีนะครับตีนะครับตีนะครับแค่ความรู้สึกจับความรู้สึกนี้แต่เราดึงดึงกลับหลังนะครับ เนี่ยดึงกลับหลังดึงกลับหลังเนี่ย วิ่งครับวิ่ง นะดึงนะครับแขนแขนล็อกไว้ล็อกล็อกไว้ก่อนนะครับไม่ต้องชิดมากไม่ต้องห่างมากนะครับ ไม่ต้องห่างมากนะครับแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมตอนนี้ก็อ่ายี่สิบท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมนะครับ แม่แขนนะครับจัดแขนนะครับจัดแขนเราจัดแขนก่อนนะครับ แขนต่อไปก็จัด เท้านะครับเท้ายกขึ้นมานะครับยก ซ้ายขวานะครับทำการสลับกันนะมือนะครับไม่ใช่ซ้ายอยู่นี้นะครับซ้าย อย่างนี้ครับ มันไม่ใช่นะครับผมต้องแบบนี้ครับ บิดลำตัวเลยครับ ตัวตรงเดี๋ยวบิด แทงเข่าครับแทงเข่าแบบนี้ครับนี่ นะครับ ฝึกง่ายๆครับผมพยายามจะถ่ายทอดที่แบบไอ้ถ้าเป็นผมต้องสอนแบบไหนคือผมต้องสอนแบบนี้นะครับเพื่อเผื่อว่าให้ท่านได้ได้รู้นะครับเนี่ยครับแบบนี้ครับ นะครับ นะครับฝึกยกขึ้นมาครับยกขึ้นมานะครับเนี่ยยกขึ้นมาปล่อยเท้าตรงๆนะครับตรงๆนะครับ ซ้าย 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 ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แขนแล้วครับล็อกลำตัวนะครับข้อเข่างอนะครับ งอเข่าขึ้นมานะครับ นะครับยกขึ้นมาปลายเท้าดิดิ่งลงล่างนะครับผมนะครับเดี๋ยวนะครับ กล้องไม่เห็นขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแบ่งปันนะครับให้กับคนที่ท่านรักนะครับผมถึงไม่รักก็กดแชร์ได้ครับผมถือว่าท่านรักผมนะครับกดย่อลงนะครับนะครับ องศานะครับ สะโพก นะครับ ผมไม่ได้พยายามจะสอนให้ยากนะครับแต่ว่าคืออยากบอกว่า โฟกัสอยู่แค่ว่าให้ยกขาบ้างนะครับยก นะครับยกไปหน้าครับผม นะครับยก โอเคนะครับยก นะครับเมื่อเรายกขาได้แล้วนะครับยกนี้ ฝ่าเท้าส้นเท้าห้ามลงเด็ดขาดนะครับผมฝึกนะครับฝึกดิวนะครับโอเคนะครับผมจะซอยซอยต่ำนะครับ แขนนะครับแขน นะครับเดี๋ยวผม ถ่ายตัวเองนะครับผมขออนุญาตหมุนตัวนะครับ นะครับ นะครับงอ ซอยกับเท้าก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องต้องยกสูงแบบนี้ไม่ต้องยังยังไม่ต้องครับเพราะว่าเราค่อยๆฝึกนะครับซอยนะครับให้รู้ก่อนซอยเหยาะๆนะครับเหยาะๆนะครับเหยาะๆไม่ต้องฝึกอยู่แบบนี้นะครับ ฝึกอยู่แบบนี้ไม่ต้องนะครับผมเต็มฝ่าเท้าไม่ต้องไม่ต้องแบบนี้นะครับผมเห็นหลายคนวิ่งอยู่แบบนี้นะครับ ฝึกได้เลยครับฝึกฝึกให้จำเลยวันไหนที่เราวิ่งช้าเพราะบางคนบอกโอ้ยฉันทนได้ไม่นานหรอกโค้ชอย่างนู้นอย่างนี้ ฉันไม่สามารถวิ่งได้แบบแบบนี้ตลอดหรอกเราไม่ได้ว่าจะเราไปวิ่งแบบนั้นตลอดแต่วันที่ไหนที่เราวิ่งช้าเราทบทวนท่าเราก็ฝึกทนต่อเนื่องหนึ่งโลสองโลก็ฝึกไปนะครับ เนี่ยฝึกนะครับฝึก ฝึกนี้ช้าๆฝึกนะครับฝึกเดี๋ยวจ็อกกิ้งครับ จ็อกกิ้งเห็นไหมจ็อกกิ้งเราก็กระดกส้นเท้าขึ้นมานะครับ ใช้ตรงนี้นะครับฝ่าเท้า ใช้บริเวณตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็พอนะครับตรงนี้ขึ้นลงนะครับเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงนะครับอยู่แบบนี้นะครับ โอเคนะครับขอทำนะครับ ขอทำนะครับผมขอทำพอเข่ากลางนะครับเข่ากลางหรือว่าเข่าสูงนะครับเราก็ฝึกไล่ระดับนะครับผมแยกไม่ได้ว่าสูงต่ำขนาดไหนนะครับเพราะลำตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมความสูงนะครับก็ยกขึ้นมานะครับยกมากสูงมาก speed มากมันก็เหนื่อยมากนะครับยกขึ้นมานะครับสมมติว่าคุณ speed ได้ต่อเนื่อง สี่นาทีห้านาทีต่อเนื่องถ้าคุณวิ่งโลแล้วเป็นสี่นาทีเหมือนกันนะครับผมเป็น pace เลยนะครับ ก็สูงนะครับหัวเข่านะครับ ตึ๊บ ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย แขนนะครับแขนนะครับขนาดลำตัวนะครับผม ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายนะครับแล้วทีนี้เราก็ซอยสั้นๆแล้วก็ซอยตีขึ้นซอยตีขึ้นยกเทคตัวสูงขึ้น ตัวสูง ตัวสูงครับตัวสูงตัวกลางก็สูงสูงอีก สูงอีกนะครับ หายใจเข้าอย่างมั่นใจนะครับ เสร็จแล้วครับหายใจก็เหมือนกันนะครับนี่เหมือนเราวิ่งครับผมเร็วนะครับเร็วนะครับ เร็วนะครับ เร็วนะครับ นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนี่นะครับ นะครับ นี่ basic พื้นฐานเลยครับ ทุกคนต้องสอนแบบนี้นะผมการวิ่งนะครับดิวท่าต่างๆนะครับเพราะว่าจะทำให้ขาคุณคลอเป็นรอบอย่างสวยงามนะครับผม วิ่งนะครับ พอเหนื่อยก็เปลี่ยนถ่ายนะครับไม่จำเป็นต้องหยุดนิ่งก็เหมือนกับเรา speed ร้อย jog ร้อยนะครับ speed เร็วนี้ตึ๊ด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  ยี่สิบวินะครับแล้วก็ซอยต่ำๆแบบนี้ครับ ซอยซอยนี่ ซอยครับเพื่อพัก พักคานหายใจลงมานะครับตามที่บ้านก็ได้นะครับผมวันไหนฝนตกๆนะครับฝนตกนะครับ เตะหน้าฮึบ นะครับ นะครับ ขอบคุณครับผมสามสิบแปดท่านนะครับฝากกดแชร์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้รู้สึกดีนะครับมีหลายท่านเข้ามาดูแล้วก็ช่วยแชร์นะครับผม เดี๋ยวผมไม่ได้อยู่ที่หน้าจอไม่สามารถอ่านและมองเห็นได้ถ้าว่างๆเดี๋ยวกลับไปตอบ ตอบตอบไลน์นะครับผม เดี๋ยวต้องรีบไปทำงานนะครับเนี่ยครับ เตะนะครับ ตึงเลยครับผมฝึกฝึกบุคลิกตัวนะครับฝึกลำตัวนะครับฝึก ฝึกนะครับฝึก ฝึกบุคลิกนะครับผมบุคลิกภาพนะครับเดินหน้าตัวเนี่ยงอแบบนี้ครับไม่สวยงามนะครับผม นะครับยก ตึงๆนะผมตึง ตีบนะครับผม นะครับ ตึงนะครับตึงนะครับตึงนะครับใช้แขนเป็นตัว ถ่วงนะครับไปนะครับฝ่าเท้า ผมเดี๋ยวนะครับขออนุญาตปัดสไลด์ก่อนคอมเมนต์ ผมมองไม่เห็นตัวเอง นะครับ ชึบ ยกไปนะคะ ยกนะครับ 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 ตึงนะครับตึงนะครับรองรับแค่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ไม่ต้องนะครับผมไม่ต้องนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ซ้ายเมื่อเราไปท่าแบบนี้ใช่ไหมครับซอย ซอยนะครับ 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 ซ้ายขวาซ้ายนะครับเข่าสูงเตะหน้าปึ๊บ ปึ๊บต้องต้องกระโดดนะครับกระโดดกระโดดแต่ลงด้วยฝ่าเท้ากระโดดนะครับกระโดดตะวิงตัวด้วยนะครับ ครับ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ นะครับ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายนะครับ นะครับฮึบ ฮึบ นะครับผมพยายามช้านะครับตามปิดปิดจังหวะไว้นะครับค้างไว้นะครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบนะครับ จังหวะไว้นะครับฮึบลงช้าๆ ฮึบกระโดดฮึบ กระโดดเนี่ยครับเวลาเราวิ่งจริงอ่ะเหมือนเราสปริงตัวฮึบ เทคเทคข้างหน้านะครับผม ครับเทค นะครับเทคข้างหน้า ฮึบ ฮึบ นะครับได้ยินผมไหมครับผมก็ยินเสียงงอบนะครับก็พูดไปด้วยนะครับ ไปครับไปนะครับ ฮึบลงนะครับลงนะครับดึงสะโพกช้าๆก็ได้ดึงช้าๆก่อนดึงช้าๆเมื่อเราแข็งแรงเกร็งขาไว้ เกร็งขาไว้นะครับ อยู่นี้นะครับ นี่ครับให้เป็นเกลียวคลื่นนะครับผมทีนี้ครับ ฮึบฮึบ อยากได้สูงอีกก็ ยืดโน้มแอนตัวข้างหลังก็ได้ครับแอนตัวนี้ก็ได้ อยู่ตรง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 ก็ได้เหมือนท่าวิ่งนะครับลงมาไปแก้ขายกขาขึ้นนะครับ เหนื่อยแน่นอนครับผม นะครับ เกเตหน้านะครับฮึบ ฮึบ นะครับ นะครับ เหนื่อยแล้วครับ นะครับเสร็จยังครับผมได้ยังครับ ซ้ายขวานะครับ เตะหน้านะครับผม เตะหน้านะครับต่อไปนะครับเปลี่ยนท่านะครับ ซอยช้าๆนะครับ เหนื่อยนะครับ สี่สิบท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยว ทีหลังนะครับฝึกยังไงบ้าง ก็ ยกขาขึ้นมานะครับ ยกส้นขึ้นมานะครับยกขึ้นมาครับ เถิดนะครับตามแบบนี้ก็ได้ครับที่ลำตัวก็ได้ แอนมือเปิดฝ่ามือไว้นะครับ นะครับ คือเราวิ่งกับที่ครับผมแต่วิ่งยกขานะครับยกขาเตะก้นนะครับผมส้นเท้าเตะก้นนะครับ ฮึบ ซ้าย ขวาฝึกนะครับฝึกโฟกัสทีนี้นะครับ ฝึกนะครับนี่คือการฝึกช้าๆ ฝึกนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับเตะหลังนะครับ ซอยเท้านะครับซอยเท้านะครับ ซอยเท้านะครับ ยกขึ้นมากระโดดยกขึ้นมากระโดดยกขึ้นมานะครับ ขึ้นมานะครับ หากคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีนะครับขออนุญาตแชร์แบ่งปันเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย นะครับโอเคนะผมจะเอามือโฟกัสข้างหลังออกแล้วนะครับ ปล่อยตัวตรงๆนะครับตามสบายนะครับ โน้มตัวนิดนึงนะครับ อย่าตัวตรงแบบนี้นะครับไม่สวยนะครับโน้มนิดนึงนะครับเวลาวิ่งมันจะไปได้ครับผม ไปนะครับ นะครับแขนนิ่งนะครับล็อกไว้นะครับดึงนะครับดึงนะครับดึงดึงดึงนะครับฝึกดึงนะครับฝึกดึงไว้นิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับผม ดึงครับกับหลังนิดนึงครับอย่าไปหน้ามากนะครับ อย่าไปหน้ามากครับอย่าไปหลังมากนะครับ อย่าตัวนะครับงอเข่านะครับ งออยู่นี้นะครับไปนะครับ งอแบบนี้ไปนะเปลี่ยนถ่ายนะครับ งอเข่านะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ยกไม่สูงยิ่งยกสูงมันจะงอเข่าแล้วก็เราจะได้เปิดองศาไปได้นะครับงอเข่าสูงมันจะไปเปิดได้หน้าเปิดได้หน้าเปิดไปหน้าได้นะครับผม สิบสองท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ถึงร้อยนะครับ นะครับซอยนะครับ วิ่งนะครับวิ่ง นะครับ นะครับ เอาละครับ โอเคทีนี้ผมจะซอย นะครับ ตามนะครับ ประสูง เตะหน้า ฮึบ นะครับ หน้านะครับ นะครับ เตะหลังนะครับ โน้มนะครับโน้ม เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูนะครับ ตัวตามนะครับตัวสูง ไปหน้านะครับไปหน้า สอยตามนะครับ พอสูง เตะหน้า ขานะครับกรอเป็นรอบนะครับกรอนะครับกรอกรอนะครับ ไปนะครับ เนี่ยครับ เทค เทค สปริงข้อเท้านะครับสำคัญมากนะครับเทคตัวนะครับผมสี่สี่ท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม ก็มีอะไรก็สอบถามแล้วก็ inbox ผมได้นะครับเดี๋ยวผมไปดู ขอดู สไลด์นะครับโค้ชโชคชลพิมพ์นะครับต่อ ผมเรื่องเรื่องเรื่องศาสตร์ลึกๆนะครับเกี่ยวกับความเจ็บอ่า เป็นที่หมอนรองกระดูกเนี่ยผมไม่ได้จบอ่าขอขอต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่า ผมเองก็ไม่เคยเป็นนะครับเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่อง หมอนรองกระดูกนะครับทับเส้นประสาทก็ไม่แน่ใจนะครับต้องต้องขอไปด้วยผมอาจจะตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เราวิ่งไม่ได้แต่เรายังเดินได้อยู่ตอนนี้ ก็ลองฝึกเดินก็ได้ครับฝึกให้ได้เหงื่อก็ได้เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเอง speed เหมือนวัยรุ่นก็ได้นะครับก็แค่ก็แค่ลองเดินดูนะครับเดินดูผมคิดว่ามันจะช่วยผ่อนคลายท่านได้นะคือตอบแบบแบบ แบบแบบกลางๆนะครับตอบแบบคนไม่มีความรู้นะครับผมนะครับเรื่องเรื่องหมอนรองกระดูกนะครับเพราะว่าผมยังยังไม่เคยศึกษาและไม่ไม่ไม่เคยเป็นด้วยครับขอบขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติสอบถามผมนะครับเพราะผมคิดว่าถ้าเกิดเรายังเดินได้อยู่วันนี้เราไม่ต้อง speed มากนะครับอาจจะเดินช้าๆเดินเดินนะครับฝึกเดินก็ได้เหมือนที่ผมฝึกให้ดูนะครับเพราะว่าเดินนะครับเดินเดินเร็วๆบ้างก็ได้นะครับจะช่วยได้ผมคิดว่านะครับให้เหงื่อออกนะครับ ดิวนี้เป็นการ วอร์มได้เหงื่อมากถูกต้องครับผมใช่ครับถูกต้องครับ ไปทำงานเหมือนกันค่ะคุณไก่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมทุกคนต้องมีงานทำนะครับผมถ้าสบายแล้วก็ก็ต้องทำนั่นแหละครับเพราะว่าชีวิตของเราต้องดำเนินไปข้างหน้านะครับผมไม่ว่าจะออกกำลังกายแต่ทำยังไงก็ได้อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นนะครับขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้ที่ยังรับชมอยู่นะครับก็เดี๋ยว นะครับ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผม คิดว่าคงต้องจบ อ่าโทษนะครับฝากฝากขายของนะครับนี่ผมเป็นโค้ชสอนสอนวิ่งออนไลน์นะครับแล้วก็ที่ภูเก็ตก็ตัวต่อตัวนะครับสามารถนัดนัดมาเรียนกับผมได้นะครับทักทักผมได้นะครับผมยินดีทุกคนนะครับ อ่าไม่ใช่ว่าจะยิงอะไรนะครับผมก็ยินดีรับทุกคนนะครับในแฟนเพจก็ฝากกดติดตามจะโพสต์อะไรก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมยินดีนะครับ ก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับผมก็ ขอความอนุเคราะห์นะครับอีกช่องทางหนึ่งสามารถติดตามผมได้ใน YouTube นะครับพิมพ์ก็ว่าโค้ชเดินเร็วก็ได้นะครับจะโปรของผมนะครับผมคิดว่ามีคลิปเดียวของประเทศไทยนะครับที่เป็นลักษณะเดินที่ทำที่ทำคลิปขึ้นมาเผยแพร่นะครับแนะนำเรื่องการเดินนะครับผมอาจจะลองศึกษาดูอาจจะเป็นการเดินที่ถูกต้องนะครับ หรือ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็แฟนเพจผมโค้ชโชคเดินอย่างไรดีกว่าวิ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับเช้านี้นะครับ <laughs> กะว่าจะมาซ้อมนะครับก็ไม่ได้ซ้อมแล้วก็ เห็นมีแฟนเพจอ่าเข้า เข้ามาชมนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีมากนะครับก็สำหรับเช้านี้ผมรีบกลับไปทำงานแล้วล่ะครับก็ ก็ขอขอบคุณจากใจนะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะพยายามทำทำทำให้มันทำช่องนะครับคือแบบอยากจะมาถ่ายทำให้แบบทุกๆทุกๆเช้าแล้วก็ทุกๆค่ำนะครับถ้าเป็นไปได้ไปได้นะครับผมแต่ละวันจะพยายามลงอย่างน้อยวันละคลิปนะครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะเป็นคลิปซ้ำซ้อนที่เคยพูดแล้วนะครับแต่บางครั้งมันก็แค่พื้นฐานมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพราะบางคนเนี่ย ดูหลายหลายโค้ชหลาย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 คลิปหลายช่องนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย วิ่งไม่เก่งนะครับวิ่งไม่เก่งเลยแต่เขาสามารถ สอนต่างๆได้นะครับเราก็ดูมาได้ดูมาได้ครับผมผมเองวิ่งได้บ้างอาจจะไม่เก่ง แต่สื่อสารผมทำไม่ค่อยเก่งนะครับผมไม่ค่อยเป็นนะครับก็ก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าสิ่งไหนที่ผมพูดไปท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผมเพราะผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับท่านไหนที่กำลังมองหา มองหา มองหาสิ่งในการออกกำลังกายนะครับไม่จำเป็นต้องวิ่งนะครับผมแค่เดินก็ได้นะครับหรือว่าที่ว่าทำงานทำงานที่มันแบบ active นะครับผมซ้ายขวานะครับเพราะว่าผมมั่นใจได้เลยว่า อ้วนกับผอมเนี่ยผมคิดว่าการใช้ชีวิตในการที่ผอมเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับผมบางคนเมื่อก่อนผมผอมมากนะครับผอมกว่านี้อีกบางคนบอกว่าติดยานะครับผมเหล้ายาบุหรี่ผมไม่สูบนะครับผมก็ไม่มั่วเลยนะครับก็ก็ยังผอมนะครับก็คือโอเคผอมดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะใส่เสื้อผ้านะครับไปไหนมาไหนจะเดินขึ้นบันไดขึ้นขึ้น อ่าขึ้นบันไดก็สบายนะครับผมไปไหนมาไหนคือคล่องตัวนะครับผมแต่ถ้าเกิดน้ำหนักเยอะนะครับหายใจสักครั้งหนึ่งเดินนิดนึงมันก็เหนื่อยนะครับมันมันไม่ทันนะครับการใช้ชีวิตนะครับผมก็ต้องแย่งกันนะครับผมแย่งกันหายใจนะครับก็ต้องต้องออกกำลังกายหน่อยครับช่วยมันหน่อยอย่าเอาเปรียบร่างกายนะครับเพราะว่าเราใช้แค่ลมหายใจไปวันๆนะครับผมต้อง active มากครับมุ่งมั่นนะครับจิตใจแข็งแรงร่างกายแข็งแรงก็จะทำให้ครอบครัวเราแข็งแรงครับนี่คือเป็นคำแนะคำพูดจากใจนะครับไม่ได้ว่าสอนใครนะครับผมก็แค่ผมมี mindset แบบนี้นะครับมุมมองหรือว่าความคิดแบบนี้นะครับผมก็ เอฟ ซี ครับขอบคุณมากๆนะครับผมหมอนรองกระดูกการออกกำลังกายช่วยได้ระดับหนึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงอ่า ขึ้น ข้อต่อดีขึ้นขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณมากๆนะครับใช่ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาตอบนะครับผมเองก็ไม่ไม่รู้ครับว่าเป็นเป็นแล้วคือเป็นหนักขนาดไหนวิ่งได้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติถามผมนะครับ เดี๋ยวต่อไปต้องศึกษาไว้บ้างแล้วอาจจะตอบแบบกลางๆนะครับเพราะว่า <laughs> ผมก็ไม่มีใบอนุญาตนะเดี๋ยวแนะนำผิดผิดถูกถูกไปเดี๋ยวจะเกิดอันตรายต่อท่านนะครับผมแต่ถ้าเรื่องวิ่งนะครับศาสตร์ของการวิ่งนะครับศาสตร์การวิ่งหรือจิตวิทยาเนี่ยไว้ใจผมได้นะครับเพราะว่าผมสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมเป็นมาหมดแล้วนะครับผมก็อยากจะแบ่งปันถ่ายทอดนะครับตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะครับผมก็ เช้านี้นะครับสถานที่นี้นะครับก็สนามสุรกุลภูเก็ตนะครับเป็นสนามกีฬานะครับที่มีลูกยางลูกเดียวของจังหวัดภูเก็ตนะครับก็สามารถมาใช้ได้ทุกคนนะครับขอขอเป็นทูตนะครับขอเป็นเป็นสื่อสื่อสื่อกลางนะครับในการในการเชิญชวนให้พี่น้องภูเก็ตนะครับมาออกกำลังกายนะครับผมเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับรีบตีสี่ตีห้าก็ได้นะครับนอนให้เร็วสักนิดนึงมาวิ่งไม่ใช่ว่าเราจะต้องใช้เวลาเป็นสองชั่วโมงนะครับบางคนวิ่งสองชั่วโมงได้ห้าโลนะครับเพราะว่าวิ่งไปหยุดไปนั่งไปนะครับแต่บางครั้งคุณวิ่งแค่หกห้าสามสิบนะครับแค่ครึ่งชั่วโมงคุณก็วิ่งได้ห้าโลเลยนะครับผมนะครับเรามีเวลาแค่นี้แต่เราสามารถทำระยะ ระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ามีเวลา มีเวลาเยอะแล้วยิ่งทำให้เวลาระยะทางมันน้อยลงนะครับนะครับนี่หัวใจหลักของของการฝึกฝนนะครับเพราะว่าต้องแข่งกับเวลานะครับผม ก็สำหรับเช้านี้นะครับ ก็ดีใจมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวดูครับผม ออกกำลังกายเหมือนนกนะครับ เพราะว่านกนะครับ ต้องออกหากินนะ <laughs> ตั้งแต่ตอน ตีห้านะครับผมเนี่ยครับ แล้วก็รีบเข้านอนนะครับผมเนี่ยตอนนี้ยังหากินอยู่เลยนะครับผม สบายใจมากนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ผมโค้ชโชคนะครับ เป็นโค้ชสอนวิ่งออนไลน์นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับ ผมก็ อ่าขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดแชร์ให้ผมนะครับ ก็สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีอีกครั้งครับผม ขอบคุณมากๆครับผม รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ